และนี่ก็คือการปลุกเพื่อนแบบทหาร ดูมันนอนสบาย เวรก็ไม่เข้า เปิดพัดลมเย็นๆอีก มึงโดน มึงโดนแน่ๆเด็ด <laughs> ไอสัตว์มึงเล่นอะไรเนี่ย หน้ากูมืดมึงเห็นไหมเนี่ย อือหือมึงหลับยังกับเปิดโรงสีข้าวสารเลย ฮะ บ้านขายเสียงเหรอฮะเสียงดังยังเลย ขำเหี้ยอะไรสัตว์ และนี่ก็คือการปลุกพวกขี้เศร้ามากินข้าวเช้าแบบเร่งด่วน ไอ้เพื่อนเช้าแล้ว ตื่นมากินข้าวเช้าเร็ว เดี๋ยวมันแห้งก่อน
แม่งชื่อรีบเหรอกูขออีกห้าที
เอาไอสัตว์นี่มึงด่าแม่กูได้เจ็บมากมึงได้รางวัลแน่มึง <laughs> เอาไปอาหารเช้าสุดพิเศษเบรกฟาสต์ <laughs> เฮ้ยไอคนที่เข้ามาดูคลิปอะรู้ใช่ไหมจะเกิดอะไร
กินแล้วแม่งแม่งวะเนี่ย
เตรียมอุดหูได้เลยนะเตือนแล้วนะ
มาต่อ
เป็นเฮียอะไรมึงไอสัตว์
เฮ้ยนายพร้อมแล้วใช่ไหมปีหนึ่ง
เออกูพร้อมแล้วเนี่ย
เยี่ยมพร้อมแล้วอืมกูก็พร้อมเหมือนกัน
เออดีมาก
<laughs> พร้อมจะไปเยี่ยมพ่อในโรงพยาบาล
เอาไอสัตว์พ่อมึงก็นอนกับพ่อคนนี้แหละ
<laughs> โอเค นะเข้าไปเปิดเออเจอเป้าหมายแล้ว <laughs> ยังนอนอยู่เลย
แต่ก่อนที่เยี่ยมพ่อเยี่ยมเฮียนี่ก่อน ไอเฮียเก๋แตกเจ้าค่ะ ไอพร้อมยัง มึงแกล้งกันอย่างนี้หัวใจแทบวาย และนี่ก็คือการปลุกเพื่อนแบบใช้สัตว์น่ารัก กูชวนไปดู Amazing Spider-Man ก็ไม่ไป <laughs> มึงโดนแน่ มึงตื่นมามึง Amazing แน่นอน <laughs> วางไว้
ใครบ่นนี่อะไรวะสัตว์นะ
แผนกูเจ๊ง ไม่เป็นไร มาทางนี้ก็ได้ <laughs> ยังมีอีกทาง ทุกอย่างต้องมีหนทางกูวางไว้แม่งเลย <laughs> มึงตื่นมาไม่ได้มึงเจอแน่ ยัง
ใครเล่นอะไรวะไอ้สัตว์เลย
ยังนิ่ง
กูจะนอน
และนี่ก็คือการปลุกเพื่อนแบบศิลปิน ไอ้นี่ก็นอนทั้งวัน ไอ้กูก็รู้ว่าเมียมึงรักผัว รักมากด้วย ใช่สิ เมีย <laughs> เล่นวอลลุ่มแม่ง <laughs> มาจัดให้หนึ่งบทเพลงจากนรก หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดข้างล่างนี้เลย